วันนี้ครบรอบ1ปีนะครับ ที่เราทำคลิปนางต้องห้ามเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว นะ คำว่านางต้องห้ามนะฮะ ไม่ได้หมายถึงว่า ชีวิตคุณแย่นะ คำว่านางต้องห้ามเนี่ยมันเป็นคำนิยามเรียก คนกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นชายก็ได้หญิงก็ได้ ที่มีดวงชะตาที่จะต้องอยู่เป็นโสด นะฮะหรือ มีความรักกี่ครั้งก็ไม่สมหวัง คราวนี้เนี่ยคนดวงแบบนี้ก็จะมี2แบบ อยู่เป็นโสดแล้วเฮง หรือ อยู่เป็นโสดแล้วไม่ดี เช่นกัน ซึ่งก็จะมีบุญและกรรมมาเกี่ยวข้องกับชีวิตถ้าเรามองละเอียดละเอียดแบบดูเจาะลึกละเอียดละเอียดกับดวงคนนั้น แล้วก็จะเห็นว่าคนนี้เขามีดวงชะตาแบบไหน ส่วนใหญ่ นะฮะส่วนใหญ่ที่เราเห็น FC ช่องเราก็คือเป็นคนที่มีดวงนางต้องห้ามแบบปัง นะครับ สติปัญญาก็มีส่วนครับในการนำพาชีวิตคุณให้มาถึงจุดนี้ได้ และ เหตุผลที่ไม่ได้มีคู่ครองไม่ได้หมายความว่าหาแฟนไม่ได้แต่ ค่อนข้างเลือกและพิถีพิถันเลือกคนคัดคนอย่างจริงจังนั่นเอง ถ้าตามโบราณนะฮะ คนที่มีดวงชะตานางต้องห้ามเนี่ยมักจะมีตำหนิเป็นไฝ ส่วนใหญ่มักเป็นไฝ ที่เคยเห็นจากประสบการณ์1คือหน้าผาก2หลังคอ3ตรงเอว4กลางอก5ฝ่ามือฝ่าเท้าที่เคยเห็นมีอยู่5จุดตำหนิก็คือคนที่ถ้าคาดหวังความรักที่อยากอยู่กับใครนานๆผิดหวังแน่นอนฮะถ้าคุณคาดหวังกับความรักว่าคุณจะอยู่กับเขาไปตลอดคุณผิดหวังแน่นอนฮะ คนเหล่านี้เรียกว่าคนดวงแรงเรื่องคู่ ซึ่ง ก็จะได้รับฉายาอีกอย่างหนึ่งว่าคนดวงนางต้องห้ามก็คือชีวิตต้องอยู่คนเดียวสร้างบุญบารมีทำบุญทำทานกันไปเรื่อยๆถ้าอยากมีแฟนเหรอ ก็ต้องมีแฟนที่มีระยะห่างมีแฟนที่แบบไม่ครอบครองกันและกันถ้าครอบครองผิดหวังทุกรายและเมื่อมีความรักแล้วเนี่ย ชีวิตมักจะดูตกต่ำลงกว่าเดิม คนแบบนี้เราเรียกว่าคนที่มีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวงดวงนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหวงให้คุณไม่มีคู่นะไม่ใช่แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจะคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณเพราะเขารู้ว่าดวงคุณมันต้องเจอคนไม่ดีก็เลย ปกปักรักษาคุณไม่ให้คุณมีคนอื่นเพราะไม่งั้นชีวิตคุณจะดูแย่กว่าเดิม อันนี้คือคนดวงนางต้องห้ามนะครับ